สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะชมผ้าไหมผืนแรกนะคะเป็นผ้าสามตะโกค่ะ โฮลแปรขนองนะคะเป็นเครือสมอค่ะ สามตะโกเครือสมอหนาๆนะคะผืนนี้ ผ้าเครือสมอค่ะ สามตะโกเครือสมอนะคะโฮลเปรขนองค่ะ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะเนื้อหนาสวย สนใจทักมานะคะ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ สามพันหนึ่งร้อย บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะ ส่วนใหญ่จะคัดเนื้อผ้ามาให้หมดแล้วนะคะถ้าผ้ามีปัญหาจะแจ้งนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าสามตะกอเหยียบเพาะนะคะหรือลายโคมนะคะลายอยู่ในเนื้อผ้านะคะ ลายขาวดำนะคะ เนื้อผ้านี้สวยค่ะ สามตะโกลายโคมนะคะ เป็นลายสีดำแบบนี้นะคะขาวดำแบบนี้ อันนี้ด้านนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ผืนนี้เนื้อเนื้อหนานะคะหนาสวย ตรงนี้จะใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะคะ ตรงปลายผ้านะคะ คือใหญ่กว่ากันนิดนึงนะคะด้านนี้แค่นี้นะคะตรงนี้มานะคะนอกนั้นก็เท่าเท่ากันหมดนะคะ เป็นน้ำไหลตั้งใจทำนะคะ แต่ด้านนี้นะหลุดมาหน่อยหนึ่ง สามตะโกเหยียบเหาะนะคะ เชิงล่างแบบนี้ค่ะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยมากค่ะ สนใจทักมาค่ะสามตะโกเหยียบเหาะนะคะ สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาทนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะเนื้อผ้าสวยนะคะผืนนี้ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า หกตะกอทอยกดอกค่ะ เม็ดพริกไทยค่ะเชิงสไลด์สีแบบนี้นะคะเชิงสีสวยนะคะ แดงที่เครือนะคะเชิงแดงที่เครือค่ะ เนี่ยค่ะ เครือเป็นแบบนี้นะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่าง ดอกมะเขือนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะ เชิงล่างนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาทเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ เครือสไลด์แบบสีแบบนี้นะคะเป็นที่เครือค่ะเหมือนกัน นี่ค่ะเครือนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะลายเต็มผืนแบบนี้ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ลายเต็มผืนนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอก เม็ดมะยมค่ะ ช้างชูธงนะคะ สอดริมบนล่างนะคะ ผ้าสอดริมบนล่าง ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ ชายผ้าด้านบนค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็สวยอีกแบบนะคะ ช้างชูธงค่ะ เชิงล่างนะคะ ด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ช้างชูธงสวยๆนะคะ แบบนี้ก็จะมองว่าลายเต็มผืนก็ไม่ใช่ค่ะ เอามาแจมนิดๆหน่อยๆสวยนะคะทำให้ช้างเด่นขึ้นมาค่ะ เชิงล่างนะคะ สีแดงสวยค่ะ ช้างสีเหลืองตัดกันกับสีแดงนะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ช้างชูธง ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าลายพระราชทานนะคะ ลายสิริวชิราภรณ์นะคะ นี่ค่ะ มีชายครุยนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ลายสิริวชิราภรณ์นะคะเป็นลายพระราชทานค่ะ แบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ มีชายครุยนะคะมีปูมและก็ชายครุยค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกทอยกดอกนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ สามพันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกนะคะผ้าลายพระราชทานตอนนี้ทุกคนกำลังต้องการนะคะมีความจำเป็นต้องใช้นะคะ สนใจทักมานะคะ คนทอผลิตไม่ทันใจคน อยากได้แล้วค่ะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ สนใจทักมาค่ะ ลายนี้ค่ะ ผืนต่อไปนะคะมาอีกผืนหนึ่ง ผืนนี้ออกม่วงชมพูมากกว่านะคะอ่อนๆ สิริวชิราภรณ์อีกผืนหนึ่งนะคะลายสิริวชิราภรณ์นะคะลายพระราชทานค่ะ ผืนนี้ค่ะ มีตัววาแหวนนะคะ ตัว เอส ค่ะ หรือลายขอนะคะผสมกันนะคะเป็นลายพระราชทานค่ะ ปูมชายครุยนะคะ เชิงล่างค่ะแบบนี้ เนื้อผ้าสวยค่ะ เชิงล่างนะคะ ห้าตะโกทอยกดอกสมปักปูมชายครุยค่ะ ลายสิริวชิราภรณ์นะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สวยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ลายพระราชทานค่ะแต่ผืนนี้เป็น ผสมมากกว่านะคะ ดอกรักราชกัญญาค่ะเป็นดอกรักราชกัญญาผสมนะคะเพราะว่าไม่เต็มสักทีเดียวแล้วก็มีเชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะเป็นผ้าห้าตะกอนะคะ สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ท้องผ้าเป็นสีงาช้างนะคะดอกเป็นสีเหลืองนะคะสวยตัดกันค่ะ โทนชมพูนะคะเครือแบบนี้นะคะเครือหวานมีหน้านางค่ะ นี่ค่ะ ผืนนี้สวยนะคะ เป็นเชิงใบสีนะคะเป็นผ้าเชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยนะคะ นี่ค่ะดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นดอกรัก ยุคอ่า เป็นลายดอกรักราชกัญญาที่ประยุกต์นะคะ ให้มีเชิงบนล่างมีหน้านาง มีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนนี้สวยนะคะสวยตรงงาช้างสวยมากๆเลยค่ะ ขอยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ เหลืองตัดงาช้างสวยมากๆนะคะลายเด่นมาก ผืนต่อไปนะคะ มังกรคาบแก้วค่ะ ผ้าทอยกดอกลาย ลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะมังกรคาบแก้วผืนนี้เนื้อสวยค่ะเนื้อผ้าสวย หน้านางค่ะชายครุย เนื้อผ้าแบบนี้นะคะ ผืนนี้ไม่หนามากนะคะแต่เรียบเนียนสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะบางกรคาบแก้วแบบนี้นะคะโทนหวานค่ะ วันนี้ผ้าโทนหวานเยอะหลายผืน สนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เนื้อผ้าเรียบเนียนสวยมากๆค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ สีธรรมชาตินะคะมีหน้านางชายขลุ่ยค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ หน้านางแบบนี้ค่ะ มีหน้านางชายขลุ่ยสีธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ เชิงบนล่างสีธรรมชาตินะคะสนใจทักมาค่ะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นห้าตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะผืนนี้ สวยหนานะคะ สีธรรมชาติค่ะลายแบบนี้นะคะดอกไม้ มีหน้านางชายขลุ่ยนะคะหน้านางเป็นแบบนี้ เป็นผ้าเชิงบนล่างมีหน้านางชายขลุ่ยนะคะสีธรรมชาติค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สามพันห้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้สวยค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติย้อมยากมากนะคะ กว่าจะได้มานะคะ คน คนแม่ค้าเองยังท้อเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยทำเลยสีธรรมชาตินะคะ แต่ก็มี ทีมงานนะคะ ที่ทำแล้วก็ ให้ช่วยขายให้นะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจอง ผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ